สบายดีทุกคน สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้บ่าวชาตรีมาอัปเดตสนามหลวงล่าสุดเลยเนาะ ก็เป็นบรรยากาศที่ อ่า ช่วงบ่ายโมงเนาะคนก็สิค่อนข้างหลายเลยเนาะ หลังจากที่บ่าวชาตรีบ่ได้มาจะเกือบเป็นเดือนเลยน่าจะเดือนแล้วล่ะเออ มื้อนี้ก็อยากมาอัปเดต เอ่อให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะว่าสนามหลวง อ่ามีบรรยากาศเป็นจั่งใดผู้คนจะ หลวงหลายส่ำใดเนาะไปลุย กาสิ แบบว่า เพียบต้องใช้คำว่าเพียบเลย อยู่ข้างล่าง คนเต็มไปหมดเลย อ่าตะ โอ้ เดี๋ยวนะทุกคน คนแถบสิเต็มถนนเลยอ่ะ คนหลายแฮง เป็นบรรยากาศที่ สิว่าจั่งใดวะบรรยากาศสุดยอดเลย คือมันแดดได้แต่ว่ามันมีลมบ่าวชาตรียอมรับเลยว่า มันมีลม อันนี้ก็ทางลงอ่าอุโมงค์หน้าพระลานเนาะ อืม สุดยอด กับบ่าวชาตรีคือว่าสะดวกสบายอย่างหนึ่งเพราะว่ายังอยู่ข้างล่างนี่สำหรับคนที่มาแบบว่าชมวัดพระแก้วเนาะมาเดินเล่น ก็ มีห้องน้ำไว้คอยบริการอยู่ข้างล่างจั่งซี้นะมันก็เป็นการสะดวกเลย สะดวก อันนี้ก็ เป็นลิฟต์นะ ลิฟต์ ฝั่งทางนี้เนาะบ่าวชาตรีบ่แน่ใจว่าเพิ่นจะ อ่ามีการปรับปรุงอิหยังอีกเนาะ เพิ่นกำลังเริ่มปรับปรุงเลย ตามที่ บ่าวชาตรีคิด น่าจะเป็นสายไฟเนาะให้ทุกคนเบิ่งเลย อาจจะเป็นสายไฟ โอ้คน ป๊าดพู้นน่ะข้างหลังพู้น ป๊าดคนหลายแรง คนหลายแรงอีหลี สุดยอดเลย
You came from there, right?
ซึ่งว่าอยู่ในวัดพระแก้ว คนเต็มเลย โอ้ ยอดเลยคน
ยังอยู่หน้าหน้าวังเนี่ย เดี๋ยวเชิญจะไปหาพี่นะหน้า
สุดยอดเลย คนหลายดิ ถ้าทุกคนเห็นบ่ คนเต็มเลย ปังขนาดเลยนะโอ้ตัว รวยเป็นรวย บอกไว้ก่อนเลยรายได้นี่ มหาศาลเลยนะ เงินเขามหาศาลเลย มือหนึ่ง บอสตีคิดว่า น่าจะโกยรายได้ หลายล้านบาท บอกไว้ก่อนเลย หลักสิบล้านแน่นอน ต่อมือนะ เพราะว่าต่างชาติอย่าลืมไปว่าคนละ ห้าร้อยสำหรับการเข้าชม นะที่บอสตีเห็นอยู่ในป้ายตอนนั้น โอ้สุดยอดเลย โอ้ นี่ก็เป็นบรรยากาศทางออกวันหนึ่งหันเป็นทางเข้า กะมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์แน่ ผู้คนก็สิมาเที่ยวหลายแหน่พอสมควร หลายพอสมควรเลยเนาะ อ่าคนหลายแฮง อันนี้คือทางออก อันนี้คือทางออกนะ สุดยอด คือตอนนี้ บอสตีหอนแดดแห้ง แดด ข้างในก็เป็นท่าเรือท่าช้างเนาะ ป๊าด วัดพระแก้วเนี่ยบ่มีแผ่ว ป๊าด ลังออกมาลังออกมา ที่สุดของที่สุด ต่างชาติหลาย โอเคเอาเป็นว่าว่าสติจะบ่ได้ย่างไปพุ่นเนาะ แต่ว่าสิย่าง อ่า ให้ชมบรรยากาศแถวไกลๆนั่นล่ะ ป๊าด นักท่องเที่ยวเพิ่น ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวจีน ที่สุด ของที่สุด ส่วนใหญ่คนสิหลายฝั่งทางเข้าเนาะแล้วก็อยู่ในข้างในของวัดพระแก้วคนหลายแรงแต่ว่าสติอาจจะเข้าบ่ได้และก็บ่ได้เข้า คือบ่าวสติรู้แล้วว่าเป็นหยังบ่าวสติคือร้อนแดดแรง เพราะว่าบ่าวสติ ผมบ่หนาหนึ่งมันก็เลยร้อนแดด <laughs> ตัดผมใหม่เนาะผมบาง ก็เลยร้อนแดดแหน่จักหน่อย ก็ สำหรับใครที่จะอยากมาเที่ยวชมวัดพระแก้วเนาะก็มาได้เพิ่นเปิดทุกวันเลยเปิดทุกวันเลยโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์แฮ่งคนหลาย คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ เป็นมื้อที่มาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนะ ก็จะประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสาตีด้วยพี่น้อง ก็ หวังว่าทุกคนก็ สิเป็นกำลังใจให้บ่าวสาตีต่อไปเนาะ อ่ะไปแล้วทุกคน